เหตุที่ทำให้เราทำบุญไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดขัด นี่คือเรื่องราวจากนายแพทย์ผ่าตัดหัวใจมือหนึ่ง ซึ่งได้มีการเปิดเผยเรื่องราวจากประสบการณ์ ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร และบทขอขมาอโหสิกรรมว่า ปกติเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน จะท่องเฉพาะบทนะโมตัสสะกราบ3 ครั้งแล้วนอนเลย แต่เมื่อก่อนปีใหม่ได้หนังสือสวดมนต์มา ก็เลยได้สวดบทขอขมาอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ตอนสวดครั้งแรกก็ไม่คิดอะไรมาก คิดแค่ว่าเป็นบทที่น่าสวดดี หลังจากสวดเสร็จคืนนั้น ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงชมพูมานั่งคุยด้วย เธอบอกว่าเมื่อก่อนโกรธเรามาก แต่มาวันนี้ไม่โกรธแล้ว พอเราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกว่าอิ่มเอมใจ แบบอธิบายไม่ถูก คุยกับแม่ แม่ว่าคงเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขามาอโหสิกรรมให้ ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนก็เลยขอให้ส่งบทสวดบทนั้นให้ พอเพื่อนเราสวด เธอก็ฝันเห็นเด็กตัวเล็กๆ บอกเธอว่า เขากำลังจะไปเกิด เธอบอกว่าเธอรู้สึกดีมากๆ ก็เลยอยากจะแชร์บทสวดให้เพื่อนๆ เผื่อใครอยากจะสวดมนต์ บทอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงบันดาลให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไรและอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทิน นิพพานังปัจจโยโหตุ อย่าลืมแบ่งปันบุญกุศลนี้ให้คนที่คุณรัก และให้กับคนที่รักคุณ ชีวิตจะดีขึ้นทันที สำหรับท่านที่สนใจจะสวดบทสวดขอขมาอโหสิกรรมบทนี้ สามารถดูได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ เรื่องราวของการทำบุญไม่ขึ้นนี้ ท่านพระอาจารย์วรงคต หรือหลวงตาม้าท่านก็ได้สอนไว้อย่างน่าสนใจว่า ก่อนจะพูดกันยืดยาว ต้องมานิยามกันก่อนว่าทำบุญไม่ขึ้นแปลว่าอะไร ส่วนตัวนิยามคำว่าทำบุญไม่ขึ้นคือทำดีแค่ไหนทำดีเท่าไหร่ ก็มักจะไม่ได้ผลสะท้อน หรือผลกลับที่ดีเท่าที่ทำลงไป เสมือนลงทุนไปแล้วไม่ได้เท่าทุน นอกจากไม่ได้เท่าทุนแล้วหนำซ้ำยังรู้สึกขาดทุน เจ็บตัวเจ็บใจ ติดขัดขัดข้องโชคร้าย ไม่มีโชคลาภ ไม่มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือ ไม่เจอโอกาสดีๆ อุปสรรคเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา บางทีการทำบุญไม่ขึ้น อาจเพราะแค่เริ่มต้นเราก็เข้าใจไม่ถูกต้องแล้ว 3 ส่วนที่เข้าใจคือ ข้อที่ 1 บุญที่แท้จริงไม่ได้ซับซ้อน บุญคือความสบายใจ เมื่อใดที่ทำความดี จิตใจต้องสบาย เมื่อใดทำสิ่งดีๆ ต้องปล่อยให้ใจมีอารมณ์สบาย ไม่ยึดติดในบุญ ไม่สงสัยไม่ลังเล ข้อที่ 2 คนเรามีกรรมเป็นแดนเกิด และไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ดังนั้นหากจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คือการกระทำในอดีต หรือกรรมที่ส่งผลในปัจจุบัน หากเข้าดังนี้จะไม่เสียเวลาตั้งคำถาม หรือพยายามค้นหาว่า อดีตเราเคยเป็นอะไร อดีตเคยทำดีไม่ดีอะไรไว้ เราจะตระหนักว่า เราจะทำดีในวันนี้ เราจะทำบุญทำกุศลในวันนี้ เพื่อให้บุญนำเหตุและปัจจัยที่ดีมาในอนาคต ข้อที่ 3 กรรมแก้ไขไม่ได้ แต่ทำกรรมใหม่ให้ดีได้ ทีนี้เรามาดูว่าที่ติดขัดเพราะอะไร บุญคือความสบายใจ บาปคือความไม่สบายใจ กรรมดีกรรมชั่วหากลบกลบหนี้ไม่ได้ กรรมไม่ใช่บัญญัติไตรยาง ความดีคือน้ำ ความชั่วคือเกลือ ทั้งน้ำคือภาชนะที่รวมทุกการกระทำและกรรมทั้งมวล ที่เราบันทึกลงไปในจิต คือกรรมที่เราสะสมลงไป น้ำน้อยเกลือมากจึงเค็มมาก ในภาชนะนั้นก็เข้มข้นด้วยกรรมชั่ว น้ำมากแต่เกลือน้อยจึงเค็มน้อย ในภาชนะอันนั้นก็ถูกเจือจางด้วยมวลแห่งกรรมดี กรรมชั่วไม่ได้ถูกลบไปไหน ยังคงอยู่เท่าเดิม อยู่ที่เดิมในภาชนะอันเดิม แต่ละวันเราต้องตักน้ำจากถังนี้ขึ้นมาดื่ม บางวันและบางคนอาจจะเจอน้ำที่เค็มปี หรืออาจจะเจอน้ำที่เค็มปะแล่มก็ได้ ตามแต่กรรมสะสมบันทึกกรรมไว้มากน้อย เมื่อลองพิจารณาตามนี้ เราอาจจะพบคำตอบที่ชัดเจนว่า เศษกรรมเสวยกรรมที่เราต้องเผชิญคืออะไร ทำไมถึงเจอแต่เรื่องร้าย ทำไมเจอเรื่องไม่ดี ทำไมยังซวย เรารู้ดีว่าไม่มีใครแก้กรรมได้ และปริมาณรวมแห่งกรรมนั้น เราคือผู้กำหนดเองทั้งสิ้น วันไหนหรือช่วงไหนที่ทำบุญไม่ขึ้นหรือโชคร้าย อาจเป็นจังหวะที่น้ำสะอาดแห้งขอด ตักมาทีไรก็เจอแต่เม็ดเกลือ กำลังจิตกำลังใจก็เหือดแห้ง เพราะแบบนี้นี่เองที่อะไรก็มักผิดพลาด เหมือนโชคร้ายและติดขัด อุปมาอีกทางหนึ่ง เมื่อบุญหรือกรรมดีก็น้อย ครั้นพบที่เกี่ยวข้องกับเราอยากช่วยเหลือ แสงสว่างของเราก็น้อยเหลือเกิน เทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แทบมองไม่เห็น ลำพังตัวเองก็จิตใจกำลังก็น้อย คนอยากช่วยก็มองไม่เห็นว่าเราทำประโยชน์อะไร มีบุญอะไรมาแลกเปลี่ยน มาเทรถกัน แบบนี้ทำบุญไม่ขึ้น ทำบุญกับคนไม่ขึ้น ก็เพราะตัวเราเองเป็นจุดเริ่ม ทีนี้เราจะทำบุญให้ขึ้นได้ยังไง ง่ายที่สุดคือทำให้มาก สบายใจอยู่สม่ำเสมอ บุญทั้ง10อย่าง บุญกิริยาวัตถุ10 มันเติมน้ำสะอาดในใจ จากคำสอนของหลวงตาลองพิจารณาดีๆ สวดมนต์ทุกขณะจิตบันทึกแต่กระแสดีๆ อย่าไปนึกถึงเรื่องไม่ดี อย่าไปรับเอาเข้ามา บุญคือความสบายใจ มันสวดมนต์แผ่บุญ กระแสดีๆก็ดึงความโชคดีมา สวดมนต์แผ่บุญ แผ่บุญอนุโมทนา เป็นผู้มีประโยชน์ อย่าไปโกรธอย่าไปยุ่ง ขออภัยเมตตาเขา แผ่เมตตาให้เขาไป ยิ้มให้เขาก็เป็นบุญแล้ว ชวนเขามาสวดมนต์สิ สวดมนต์แผ่บุญ อนุโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตน หลวงตามาท่านให้แนวปฏิบัติที่ล้วนอยู่ในบุญกิริยาวัตถุ10หรือที่ตั้งแห่งการทำความดี10อย่าง และบุญคือความสบายใจนี้เอง คือการเติมน้ำสะอาดที่ง่ายลงไปในภาชนะ เห็นแล้วใช่ไหม ทำไมแค่สวดมนต์และปฏิบัติตนในศาสตร์หลวงปู่หลวงตา อานิสงส์ถึงมากมายนัก มันสวดมนต์เพื่อให้หยดน้ำแห่งกรรมดี ค่อยๆรวมเป็นสายน้ำ กระแสแห่งความดีค่อยๆเจือจางความเค็มของเกลือ อันเสมือนกระแสแห่งกรรมไม่ดีที่ถูกเบนไปจากจิต ถูกเลือนจางไปจากกระแสแห่งความคิด ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม และมนุษย์ย่อมมีกรรมเป็นแดนเกิด การประกอบกรรมดีหรือทำกรรมชั่ว ย่อมส่งผลต่อความเป็นไปของชีวิต หากแม้นสวดมนต์แผ่บุญปฏิบัติดีแล้วยังเจอเรื่องร้าย ก็ขอให้ใจเย็นๆและพิจารณาว่า ก้อนเกลือเล็กๆก้อนนั้นก็กรรมของเราเอง ความโชคร้ายนั้นได้เกิดแล้ว และมันจะจบในสักวัน กรรมก้อนนั้นถูกนำออกจากภาชนะแล้ว ก็หมั่นเติมน้ำลงไปมากๆ เพื่อให้อย่าบังเกิดตักเจอก้อนเกลือนั้นอีก สุดท้ายลองพิจารณาว่าทำไมหลวงปู่หลวงตาถึงบอกว่า คนสวดมนต์ปฏิบัติจริงถึงไม่มีโชคร้าย และมีแต่เรื่องดีเข้ามาในชีวิต เราเติมน้ำลงไปในถังตลอดเวลา และระมัดระวังไม่เผลอเติมเกลือลงไป ไม่สะสมบันทึกกระแสไม่ดี สุดท้ายภาชนะสะสมเราก็เต็มไปด้วยน้ำ แม้จะไม่บริสุทธิ์ทั้งหมด แต่ก็มากพอให้ไม่รู้สึกถึงความเค็ม หรือลืมความเค็มจากใจได้ แค่ยิ้มให้กัน ทำดีต่อกัน อภัยต่อกัน ก็สบายใจและเป็นบุญแล้ว การมีจิตใจที่ดี คิดอ่านการใดก็ตาม จะทำให้เจอแต่คนดีๆ และโอกาสดีๆเข้ามา ขอขอบคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆ จากเพจห้องพระ ที่ได้นำมาเล่าให้ท่านได้รับฟังในวันนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ